สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์ม Relax in Heart นะครับผม เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยประโยคประโยคยอดฮิตเลยนะครับผมเกิดมาจนจะสำเร็จได้ยังไง นะครับเป็นประโยคที่ยอดฮิตมาก เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อเรื่องแบบว่า ก็มันมันเกิดมาพ่อแม่ไม่ได้มีฐานะ ถามว่าถ้าเอาสรุปตรงๆ ถามว่ามันมีผลไหมมันมีครับ แต่ แน่นอนว่าคุณเสียเปรียบในตอนแรกไหมใช่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าชีวิตนี้คุณจะไม่รวยนะ ไม่ได้แปลว่าชีวิตนี้คุณจะไม่รวยครับ แต่ว่าตอนแรกจะลำบากกว่าคนอื่น จะยากลำบากกว่าคนอื่นไหมแน่นอนครับ ด้วยโอกาสด้วยอะไรหลายอย่าง อาจจะน้อยอาจจะน้อยกว่าคนอื่น แต่มันมีโอกาสที่จะรวยอยู่ นะครับ ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยเนี่ยคือคุณต้อง เลือกก่อนว่าคุณจะเชื่อแบบไหน มันไม่มีอะไรผิดเคยมีคำคมที่เขาพูดเอาไว้ว่า มันไม่ผิดที่คุณจะเชื่อว่าคุณเกิดมาจน มันไม่ผิดที่คุณจะเลือกเชื่อว่าคุณเกิดมารวย คุณเชื่อแบบไหน มันก็เป็นแบบนั้นครับ นะ ถ้าข้างในคุณน่ะมีความรู้สึกอยากที่จะรวย ยังไงคุณจะรวยแน่ๆนะครับผม ถ้าข้างในคุณเลือกที่จะรวย แล้วคุณจะล้มลุกคลุกคลานล้มเหลวต่างๆนานาจนมันประสบความสำเร็จจนได้ นะครับ ในตอนเด็กเนี่ยคุณอาจจะถูกปลูกฝังว่าเรียนดีๆนะลูก เพื่อที่โตมาจะได้ทำงานเป็นลูกจ้าง ซื้อบ้าน ซื้อรถ เงินน่ะแค่มีแบบพอกินพอใช้ก็พอแล้ว นะครับ นั่นแหละ เงินแค่มีพอกินพอใช้ก็พอแล้วทำให้ไอ้ mindset ตรงเนี้ย ผมผมเป็นนะตอนเด็กอะมันทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ต้องขวนขวายอะไรเยอะแค่เรียนจบมาหางานทำก็พอแล้ว นะครับผม แต่ความเป็นจริงก็คือแค่มี ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำงาน คือเป็นหนี้พอเราเป็นหนี้แล้วผมบอกเลยว่ามันหาจ่ายไม่ทัน นะครับ แค่ใช้จ่ายเกินที่เราคิดมานี่มันก็แทบจะมีปัญหาเยอะมาก ๆ แล้ว เราถูกปลูกฝังกันมาแบบนั้นนะครับว่า หาเงินเพื่อมาซื้อรถซื้อบ้านนะลูก จะได้มีหน้ามีตาให้คนอื่นเขาเห็นให้ญาติเขาเห็นนะครับ เพื่อมาเป็นหนี้ นึกออกใช่ไหมแต่ไม่ได้สอนว่าเฮ้ยไม่ได้สอนในหลักที่มันถูกต้องอะหลักที่มันถูกต้องก็คือ แน่นอนครับ ถ้าคุณไปฟังคนสำเร็จทุกทุกทุกคนอะแม้กระทั่งโค้ชการเงินทั้งหมดอะ เขาจะไม่อยากหนี้ไม่ใช่เรื่องที่แย่ครับ ถ้ามันแต่มันแยกระหว่างหนี้ดีอ่ะหนี้เสีย มันก็แยกกันออกไปอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางด้านการเงินอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราถูกปลูกฝังมาเพื่อให้เราเป็นหนี้ นะครับ มาเป็นลูกจ้างเขาอะนี่คือสิ่งที่เขาคิด ซึ่งเชื่อเลยว่าแนวคิดแบบเนี้ย คุณคุณต้องเปลี่ยนแนวคิดเนี้ยก่อนนะครับ เชื่อก่อนว่าคุณจะรวยได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะอะไรในตอนนี้ อย่าฟังสิ่งที่สังคมต้องการครับ เมื่อไหร่จะมีรถเมื่อไหร่จะมีบ้านอย่าเพิ่งฟังคำคำพวกนั้น นะครับส่วนตัวผมมีรถแล้วก็เพราะว่าอยากให้คนอื่นเห็นแต่บอกได้เลยว่า เขาก็ชมเราแค่ตอนแรกตอนนี้เขาไม่ได้ชมละเฉยๆแต่เราอะเหนื่อยเหนื่อยอีกห้าปีหกปีกว่าจะผ่อนหมด นึกออกใช่ไหมครับอ่ะ เลือกที่จะเชื่อความคิดตัวเองก่อนนะครับ บอกกับตัวเองว่าฉันเลือกที่จะกำหนดผลลัพธ์ชีวิตกับตัวเองพูดกับตัวเองบ่อยๆ self talk กับตัวเองครับ กฎแรงดึงดูดจะทำงานเมื่อคุณพูดแบบนี้กำหนดผลลัพธ์กับชีวิตตัวเองฉันเลือกที่จะกำหนดผลลัพธ์กับชีวิตตัวเองนะครับพูดคำนี้บ่อยๆ นะครับ พูดอย่างมั่นใจเนี่ยให้จิตใต้สำนึกข้างในของคุณน่ะจิตใต้สำนึก ที่แบบว่ามันจะชอบต่อต้านคุณตลอดเวลานั่นแหละข้างในคุณน่ะให้เขามีพลังให้เขามี energy ให้เขาจำคำพูดนี้ได้ว่าฉันเลือกที่จะกำหนดผลลัพธ์ด้วยชีวิตตัวฉันเอง ไม่ใช่คนอื่น นะครับ จำไว้ว่าครอบครัว ไม่ว่าครอบครัวจะของคุณเนี่ยจะฐานะแบบไหนนะครับ คุณต้องเลือกกำหนด ผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเองเท่านั้นนะครับไม่ต้องสนใจว่าครอบครัวจะฐานะอะไรเขาจะ อยากให้คุณเป็นนู่นเป็นนี่แน่นอนว่าการขัดแย้งกันเกิดขึ้นในตลอด นะครับแต่คุณต้องสู้นะครับต้องสู้เพื่อผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ ไม่อย่างนั้นชีวิตคุณจะกลายเป็นผลลัพธ์ในแบบที่คนอื่นต้องการและสุดท้ายคุณก็สูญเสียความเป็นตัวเองไปแล้วก็ไม่มีความสุข นะครับ พูดกับตัวเองทุกวันนะครับทุกเช้าที่ตื่นมาใน ชีวิตคุณจะสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับมันต้องนึกถึงพลังงานดีๆเข้าไว้ นะครับผม ไม่ว่าอดีตคุณจะเจออะไรมานะครับเราจะไม่สร้างอนาคตจากอดีตครับ เราจะสร้างมันจากปัจจุบันตอนนี้เท่านั้น นะครับ อดีตคุณจะเจอเรื่องราวเลวร้ายอะไรยังไงจะแย่แค่ไหนเราจะไม่สร้างอนาคตจากอดีตนะครับคนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นก็ฉันมันจนนี่แค่นี้มันก็พอแล้ว อนาคตคุณก็จะทำงานแบบเดิมเพราะคุณ mindset คุณเชื่อว่าชีวิตฉันได้แค่นี้ นะครับผม พอคุณ <coughs> ตอนนี้เราอาจจะยังทำงานเดิมอยู่แต่ถ้าคุณมีแนวโน้มว่ายังไงวันหนึ่งฉันจะรวยให้ได้ คุณจะพยายามหาทางต่างๆนะครับล้มลุกคลุกคลานพอสมควร นะครับแต่นั่นแหละคือการที่ความคิดจากปัจจุบันคุณตอนนี้เราสร้างอนาคตจากปัจจุบันแล้วฉันเชื่อแล้วว่าฉันรวยได้นี่คือความคิดเริ่มจากความคิด นะครับ จากข้างในของตนเองตัวเนี้ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะสร้างอนาคตของคุณให้มันดี ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ครับขอบคุณนะครับที่คอยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมใครที่ถูกจริตกับผมหรือว่าชอบความเป็นตัวของผมในการที่ผมทำพอดแคสต์หรือทำเนื้อหาเรื่องราวต่างๆคุณสามารถให้กำลังใจผมได้ในการกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับผมอีกหน่อยจะมีเนื้อหา premium content นะครับผม ยังไงก็ติดตามกันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณนะครับอย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม